สวัสดีทุกท่าน ก็พาหลงไปเอาปลาแต่เช้านะท่าน ไปไปเอาปลาแต่เช้า มาลุ้นว่าจะได้ปลาหรือเปล่า วันนี้ก็ ไม่ได้ไปบ้านยายไรนะท่าน เอ่อเนื่องจาก รอส่งมอบอย่างเดียวที่เหลือ จัดบ้านขนของย้ายของให้เขาทำเอาเองนะท่าน เอ่อผมสร้างบ้านให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะฮะ ครบทุกอย่างน้ำไหลไฟสว่างนะฮะ เออ ก็ที่เหลือก็เป็น เขาเป็นคนจัดการเอาเองนะท่าน เออ เดี๋ยวจะแนะนำให้เขาทำรั้ว ถ้าเขาอยากทำนะ ถ้าเขาไม่ทำก็แล้วแต่เขา มันล้นใช่ไหม อ่า เพิ่นไปเอาปลาแล้วทุกท่าน พ่อของน้องสอนไปเอาก่อนแล้วเอาไงดีเราเลี้ยวกลับดีหรือว่าไม่เลี้ยว โอ้ปลานี่เจ้าของหลายคนนะท่าน เมื่อวานนี่ผมลงไปเอาปลานี่ สี่รอบ นะ ไม่ได้มีแต่คนต่อคิวเอา ที่ดักปลานะท่านที่ดักปลาของ สองตายายที่ทำมาไว้เนี่ย สองตายายทำทำแล้วนะ จะจะแบ่งให้คนอื่น นะแบ่งให้คนที่อยากกินปลานะใครที่อยากได้ปลาก็ มานะครับ มามาเก็บเอา เออไม่ได้หวง นะใครอยากได้ก็คือมามาเก็บเอาใครมาก่อนได้ก่อนอะไรประมาณนี้นะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เมื่อวานนี่ก็ หลายคนเอาพี่น้องไปต่อแถวกัน มันเว้นประมาณ ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะจะได้เต็มถังสีนี่แหละ อ่าประมาณครึ่งชั่วโมง นะครึ่งชั่วโมงเต็มถังสี ครึ่งชั่วโมงเต็มถังสี เออ เดี๋ยวไปส่องดูก่อนว่ามันเหลือไหม พอน้องสอนเอาไปแล้วคู่หนึ่ง เต็มถัง เมื่อวานนะท่านขี่รถตะลอนตะลอนตะลอนไปทำธุระ ให้กับบ้านสามพี่น้องเบิ้ง ก่อนออกจากบ้านเติมเต็มถัง <laughs> เบิดน้ำมันพี่น้องขี่วันเดียว เออ อ่ะสรุปนะท่าน สรุปอันพ่อของน้องสอนเอาไปแล้วปลา ไม่มี ไม่มีปลาสักตัว จบข่าว ได้แต่คุว่างเปล่า เพิ่นเอาไปแล้วหนึ่งคุ วันนี้ผมก็ จะสรุปยอดให้ เอฟ ซี ได้ฟัง แล้วก็สรุปยอด อ่าเหล็กนะท่าน อ่าสรุปยอดเหล็กแล้วก็สรุปยอดเงิน แล้วก็ อ่าจะไป ตัดผมนะพี่น้องเอ้ย เอ่อจะไปตัดผมเตรียมส่งมอบบ้านพรุ่งนี้ เอ่อจะได้จบไปนะครับ ฮะฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ